วันนี้นะคะ ดิฉันนางนวรัตน์ไสชมพู สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยเขตอำเภอศรีสัชนาลัย ในพื้นที่หาดเสี้ยว ตามที่ชาวบ้านร้องขอนะคะ ว่าอยากมีไฟแดง มีความเป็นไปได้สูงเมื่อหน่วยงานแขวงการทาง และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องร่วมมือร่วมใจลงพื้นที่ในวันนี้ ความเป็นไปได้สูงมาก ยินดีด้วยนะคะ
มันก็ไม่เป็นเมืองเอกที่มันมีชื่อเสียงมีอยู่ว่าบ้านหาดเสี้ยว ก็ตั้งใจว่าจะมาพี่น้องชาวหาดเสี้ยวหรือศรีสัชนาลัยทุกท่าน วันนี้คณะของแขวงการทางสุโขทัย ทั้ง ทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีสัชนาลัย แล้วก็เทศบาล ท่านประธานสภาท่านสท ทั้งผู้กำกับการตำรวจภูธร ศรีสัชนาลัย หลาย ๆ หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องการดูแลจราจรผิวถนนของศรีสัชนาลัย จึงประการแรกจะมาดูที่จุดที่จะมีการติดตั้ง ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเหลือง สามแยกตรงออมสิน1จุด แล้วแต่ที่ วัดโบสถ์1จุดนะครับ ซึ่งได้ สสารงบประมาณมาแล้วในปี 68 ซึ่งท่านแขวงและท่านผู้จัดการไฟฟ้าและท่านผู้กำกับการก็มาร่วมตรงนี้ให้ทราบ และประการต่อไปในการพัฒนาเส้นทางในตลาดหาดเสี้ยวนั้น จะให้สว่างไสวเหมือน แนวทางถนนทางหลวงทั่วไปก็คือจะติดตั้งไฟกิ่ง บนเสาไฟฟ้าใหญ่ จึงต้องนำเรียนท่านผู้จัดการไฟฟ้าศรีสัชนาลัยขออนุญาตให้แขวงการทางออกแบบ เพื่อจะติดกิ่งไฟริมทาง ซึ่งเราจะไม่ตั้งเสา 9 เมตร เพราะมันทำให้เกะกะในอย่างหนึ่งด้านล่างฐานเป็นท่อน้ำจะทำการยากและเกะกะในการเดินไปมานะครับ
ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ทาง อำเภอศรีสัชนาลัยของเราโดยเฉพาะพื้นที่ของตำบล หาดเสี้ยวนะครับ ซึ่งเป็นเขตเทศบาล เราจะมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ข้ามทางนะครับ
บ้านหาดเสี้ยวเรานั้นเป็นเมืองน่าอยู่ต่อไปนะครับ มีงบประมาณมาจัดตั้งให้แล้วนะครับ โดยเมืองโรงเรียนเมืองเฉลียงอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นสัญญาณสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้อง ศรีสัชนาลัยที่ไปส่งลูกส่งหลานตลอดจนลูกหลานกลับบ้าน หรือมาโรงเรียนให้มีความปลอดภัย โดยท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรนั้น ท่านมีความห่วงใยจึงแนะนำและก็เสนอแนะในการแก้ปัญหา และล่าสุดนี้พร้อมกับสามแยกไฟแดงทั้งสองฝ่ายก็จะมีการปรับผิวถนนในตลาดหาดเสี้ยวนี้นะครับตลอดแนวครับทำผิวใหม่เพื่อให้เกิดความปลอดภัย แล้วก็ไม่มีหลุมบ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการในปี 68 ซึ่งเราจะดำเนินการทุกภาคส่วนที่โดยผมเองนั้นกับสมาชิกสภาจังหวัดท่านนวรัตน์นั้น ก็จะประสานงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องชาวศรีสัชนาลัยตำบลหาดเสี้ยว โดยมีท่านผู้กำกับท่านกรมการไฟฟ้า ท่านแขวง ท่านประธานสภา ท่านนายก ตลอดจนท่านสมาชิก สทได้ร่วมให้การปรึกษากันเพื่อให้บ้านเราเป็นเมืองน่าอยู่นะมาเที่ยวกัน แล้วก็น่าชื้นน่าใช้ในตลาดสดขอบคุณครับ เพราะว่าเอาจริงๆว่าที่ในเนี้ยบนถนนเนี่ยมันกินที่เข้าไป ในเขตชาวบ้านละที่รู้กัน เพราะก่อนเนี่ยไม่ได้กันพอมาทำถนนปั๊บมันกินนี่เนี่ยถ้าเรามีไฟฟ้าในอนาคต ทางเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่องใหญ่ เราก็สามารถดึงออกไปอย่างข้างละเมตรข้างละเมตรแล้วที่เหลือก็บางทีอาจจะต้องขอที่มันเกินมามั่งก็ถอยไปมั่งถ้ามีต้นไม้ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าบ้านเขามากก็เอาถอยออกมาให้หมด เพื่อไปจัดระเบียบให้มันเป็นฟุตบาทให้มันยาว
ให้มันเป็นระเบียบกันเนาะ
เนาะ ให้มันระเบียบให้ขอความร่วมมือนี่บอกที่ผ่านมาเนี่ยที่ ของเราก็ไม่ยอมแฝงจะเอาชนไปเลยมันจริงๆครับท่านก็บอกท่านยาบอกมันอยู่ในเขตชาวบ้าน แต่ว่าเราก็เพื่อความสวยงาม เราก็จะต้องประชาคมกันว่าเราขอนิดนึงเนาะแบ่งถอยคนละก้าวเพื่อให้มันได้2 เมตร อะไรอันไหนที่ไม่ได้2 เมตร มันจะโค้งเป็นแบบธรรมชาติเลี้ยวมั่งก็ไม่ว่ากันเพราะว่าให้มันเป็นตามธรรมชาติไป แต่ว่ามันไม่ให้กระทบหน้าผิว เพราะว่าอนาคตไอ้สี่เลน เรามาว่าไอ้รถอ้อยมันจะออกตรงนั้นหมดเนาะคุณอยากเนาะ เป็นผู้อนุญาต นะ เข้าใจฮะอย่าบอกความอุตส่าห์มา